สวัสดีค่ะมาพบกับ pattamabeauty รีวิวกันอีกครั้งค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวนี่ผลิตภัณฑ์ของเซนนะคะซิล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 นะคะ ก็คือรังไหมนั่นเองรังไหมนะคะทำอะไรได้บ้างผมเรานะคะ หน้าเราบำรุงกันยังไงกับรังไหมของเซนนะคะ มาดูกันเลย ก็จะมีผลิตภัณฑ์สามตัวนะคะของเซนเนาะอันนี้สองอันนี้นะคะก็คือจะออกมานานแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยเพิ่งออกใหม่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างขวดใหญ่ๆนะคะอันนี้ก็คือแกะกล่องกันสนิทอันนี้เป็นสองร้อยห้าสิบบาทเนาะแหมราคาแปะอยู่ข้างหน้าเลย
Okay.
อันนี้เป็นเซรั่มซิลนะคะ Silk โปรตีนบอดี้ เซรั่มเนาะของเซนนะคะตัว packaging เขาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ เรามาแกะกันอันนี้นะคะเราก็อันนี้คือตัว packaging ของเขาเนาะเราจะเห็นว่าเนี่ยเขาแบบว่ามีรังไหมให้เห็นเลยว่ามันลอยอยู่ข้างในแน่นอน ของแท้ มีรังไหมอยู่ข้างในแบบนี้นะคะอันนี้เป็นตัวบอดี้เซรั่มนะคะมันก็จะเป็นเนื้อแบบว่าค่อนข้างออกเป็น oil นิดนึงแต่ก็คือถามว่ามันมากไหมก็ไม่มากแล้วก็ค่อนข้างที่จะซึมเร็วเนาะอันนี้คือเนื้อเซรั่มของเขานะให้ดูเนื้ออืมจริงๆแล้วเห็นแบบว่าอย่างนี้นะมันแบบว่า ไม่ได้ทาแนะนำอะทาให้แนะนำแบบว่าตอนกลางคืนนะเพราะว่าบางคนอย่างเงี้ยตอนเช้าอาจจะรู้สึกแบบเหนอะหนะไปเพราะว่ามันค่อนข้างมีความมันแต่ว่าสำหรับคนผิวแห้งอันเนี้ยคือแบบแนะนำใช้ได้ตอนกลางคืนคือแบบ โอเคเลยเพราะว่าหยดนิดเดียวเมื่อกี้หยดนิดเดียวคือทาได้ทั่วแหละทาผิวทาแขนทาตรงไหนก็ได้นะคะที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออผิวเราแห้งอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเราทาตอนคืนก็คือโอเคเลยจะไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะแต่ว่าก็ค่อนข้างซึมเร็วนะคะมันไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าอารมณ์แบบมันเยิ้มขนาดนั้นนะเนาะเหมือนกับพวกบางทีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันมะพร้าวอย่างเงี้ยที่แบบว่าออกอารมณ์ธรรมชาติหน่อยมันน้อยกว่านิดนึงแต่ให้ความรู้สึกแบบ feel เดียวกันผิวก็จะแบบ body แล้วก็มันก็มีแบบว่ากลิ่นแบบเหมือนรังไหมนะมันก็ค่อนข้างที่จะหอมนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าออกก็ยังก็ยังมีความเป็น oil นิดนึงอยู่ด้วยแต่ว่าก็ไม่มากโอเคนะคะสำหรับอันนี้เนาะตัวบอดี้เซรั่มตัวถัดมาคือมันจะแบบว่าคล้ายๆกันคล้ายๆตัวนี้เลยเป็นเหมือนคล้ายๆกันตัวนี้เนื้อคล้ายๆกันแต่ว่าเขาที่บอกว่าออกมาคู่กันตอนแรกก็คือจะเป็นนี่ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นซิลโปรตีนเหมือนกันแต่อันนี้สำหรับเส้นผมจะเป็น packaging เขาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็ขออนุญาตนิดนึงเรามาดูเนื้อเนื้อกันเนาะ ต้องบอกว่าเนื้อเขาหนากว่าถ้าเปรียบเทียบกันเนื้อเขาค่อนข้างที่จะหนากว่าตัว body อยู่แล้วเพราะว่าเนื่องจากเป็นเส้นผมอะเนาะถ้าให้เปรียบเทียบดูความฉ่ำความอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าตัวที่เป็นของ hair ก็คือจะเนื้อหนากว่าแล้วก็ความมันก็จะเยอะกว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าบางคนที่เลือกบำรุงผมอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ไม่ชอบที่จะแบบว่า มีความมันอะไรอย่างงี้แต่ว่าแนะนำว่าผมที่แตกปลายก็คือคิดว่าอันเนี้ยมันจะช่วยเคลือบเส้นผมได้ดีเลยนะเพราะว่ามันจะช่วยบำรุงให้ผมเราไม่แห้งแตกปลายได้ดีเพราะปกติเวลาป้ายผมนะคะเราก็จะแบบว่าเน้นที่ปลายกันอยู่แล้วเนาะใช้ตัวเซรั่มตรงนี้นะคะก็คือคิดว่าเนื่องจากดูจากอันนี้เราเนาะก็น่าจะใช้ขวดเดียวหรือสองขวดแล้วก็ ชโลมให้ทั่วเน้นแบบว่าที่ปลายผมเพราะว่าส่วนใหญ่ซิลกี้พวกนี้นะคะเราก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่า ชโลมทั่ว ทั้งหมดเนาะเราก็จะเน้นแบบว่าที่ปลายผมแทนถามว่าหอมหอมติดมือเลยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยก็คือถามว่ามันจนน่ารำคาญไหมก็ไม่นะคะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างแห้งเร็วแต่ว่าเนื้อมันแค่จะดูหนาเพื่อที่จะเคลือบเส้นผมของเรามากกว่าตัว body เท่านั้นเองกลิ่นไม่แรงมากกลิ่นไม่ได้ถึงขนาดฉุนมันไม่ได้หอมไม่มันไม่ได้หอมฟุ้งขนาดนั้นนะแต่มันอารมณ์แบบว่าประมาณว่า อืม หอมอ่อนๆเป็นกลิ่นที่อ่อนมากๆอาจจะแบบว่าแทบจะไม่รู้สึกเลยก็ได้นะเพราะอันนี้ก็แบบว่าไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะผมนะทาไปก็รู้สึกเออผมมันก็ลื่นเรียบลื่นดีอะไรอย่างนี้นะคะก็คือหลังสระผมเนี้ยแล้วก็สามารถใช้ตัวนี้เนาะบำรุงได้นะคะเป็นซิลค์โปรตีนเซรั่มรังและอย่างพวกนี้นะคะเป็นสารสกัดแบบว่าจากธรรมชาติด้วยเนาะก็แน่นอนว่ามันก็ตัวถัดไปตัวนี้ที่บอกว่าเป็นตัวออกมาใหม่นะคะของเซนเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามีลูกค้านะคะบางท่านก็อาจจะไม่ชอบผลิตภัณฑ์ที่มีความมันไม่ว่าจะมันแบบอย่างนี้หรือบอดี้ก็ตามนะคะเขาก็เลยออกเป็นตัวที่เราจะเห็นเนื้อครีมเพราะว่า packaging เขาค่อนข้างแบบว่าใสเนาะ packaging เขาก็จะเป็นเนื้อครีมขุ่นนะคะสีขาวเนาะเป็นเป็นตัวเนื้อครีมแบบนี้มานะเดี๋ยวเราลองมาดูกันอันนี้คือเป็นตัว สำหรับใช้กับเส้นผมเนาะเส้นผมส่วนโลชั่นโลชั่นยังไม่มานะก็รอรุ้นกันต่อไปว่าเขาจะมีแต่เนื้อครีมก็เป็นเนื้อครีมแบบว่า ขาวสีขาวขุ่นนะอันนี้มีกลิ่นหอมมากกว่าตัวพวกตัว oil อีกนะอันนี้คือหอมมากกว่าแล้วก็อันนี้มีวิตามินด้วยนะมีวิตามิน บี ห้า ด้วยเหมือนเพิ่มส่วนผสมเข้าไปหอมเหมือนอารมณ์แบบครีมนวดเลยอะแต่ว่าก็เนื้อก็ดูซึมเร็วนะเนื้อไม่เหนอะเท่าไหร่แต่ว่าก็อันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นเราเราชอบแบบว่าทาตอนที่แบบว่ามาเออผมกำลังหมาดๆเพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมเนาะถ้าป้ายหนาเกินไปบางทีผมมันก็จะรู้สึกเหนอะๆเรารู้สึกว่ามันแบบว่าเข้มข้นกว่าตัวอันนี้แต่ว่ามันไม่มันแค่ว่าบางทีแบบว่ามันจะรู้สึกแบบเหมือนผมมันยังไม่แห้งอะตอนถ้าป้ายตอนแรกๆเสร็จอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าปกติแล้วถ้าใช้พวกนี้นะอันนี้อันนี้คือ use แบบส่วนตัวนะคะอันนี้คือแบบว่าเวลาแบบว่าผมเราสระเสร็จอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เป่าสักรอบนึงแล้วเกือบจะแห้งก็ลงตัวแบบนี้แล้วก็ เป่าอีกทีนึงนิดหน่อยใช่มันก็จะดูแบบว่าจะแห้งเร็วเนื้อซึมเร็วเข้าไปแล้วก็นอกจากนั้นนะนอกจากที่เราจะลงพวกตัวพวกนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมแบบพวกกันร้อนอันนี้ก็เป็นอีกทางเรื่องนึงนะคะเนื่องจากว่าเราเป่าไดร์ส่วนเดี๋ยวมันก็จะมีรีวิวถัดมาเนาะเป็นพวกแบบว่าพวกกันร้อนต่างๆนะคะของร้านเรานะคะที่มีลงใน pattamabeauty เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไหนเป็นยังไงเนาะเป็นพวกสเปรย์กันความร้อนต่างๆส่วนคลิปนี้นะคะก็คือสรุปว่าก็จะมีสามตัวนี้ที่เกี่ยวกับเป็นรังไหมนะคะเป็นส่วนผสมของรังไหมคือรังไหมค่อนข้างหอมเลยทีเดียวของเซนของเซนนะคะมีอยู่ด้วยกันสามตัวด้วยกันก็คือขวดใหญ่สุดนะคะจะเป็นตัว
Okay.
body ตัว body เนี่ยจะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทส่วนตัวเล็กตัวเล็กอันนี้ที่เป็นผมเนาะเป็นผมก็คือจะอยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะส่วนตัวนี้นะคะที่แบบว่าเป็นเนื้อครีมเนื้อครีมอันนี้จะอยู่ที่ร้อยอันนี้ปริมาณปริมาณอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ปริมาณอยู่ที่เอ่อสามสิบห้า มิลลิลิตร สามสิบห้า มิลลิลิตร ส่วนอันนี้ ใหญ่มากอยู่ที่ประมาณ ร้อย มิลลิลิตร ใช่ ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่แนะนำสำหรับคนที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ เอ่อตัวกับเส้นผมอะไรเงี้ยก็แนะนำแบรนด์นี้นะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมจากรังไหมนะคะ ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดีนะคะ ก็รู้สึกว่ามันโอเคแหละที่ลองทดลองดูนะคะ เก็บของเซนนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่ง subscribe ไว้ด้วยนะคะ กับร้าน pattamabeauty นะคะ ก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมนี่กด subscribe นะคะ ตรงนี้เอาไว้นะคะ ช่อง Channel pattamabeauty นะคะ Facebook หรือว่า Shopee หรือว่าทุกช่องทางนะคะ กดติดตามร้านไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ร้านด้วยนะ เราจะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะเนาะเราอาจจะแบบแอบแจกส่วนลดเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องติดตามนะคะที่เพจเราแล้วก็ที่ Channel ของเรานะคะ pattamabeauty ค่ะ บ๊ายบาย